สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ คุณลักษณะเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ เกียร์อิเล็กทรอนิกส์คือเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งใช้เทคโนโลยีทางอิเล็กทรอนิกส์ไปควบคุมระบบดังกล่าวนี้ ยกเว้นตัวเรือนวาล์ว จะมีลักษณะเหมือนกับเกียร์อัตโนมัติเกือบทุกอย่าง เพียงแต่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น เซ็นเซอร์ อี ซี ยู และตัวกระตุ้น และอีกมากมายประกอบลงไปด้วย ซึ่ง โตโยต้า ได้พัฒนาใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เกียร์อิเล็กทรอนิกส์ใช้เซ็นเซอร์เป็นตัวส่งสัญญาณความเร็วรถ และการเปิดของลิ้นเร่งเครื่องยนต์ แล้วส่งข้อมูลไปยัง อี ซี ยู ในรูปของสัญญาณไฟฟ้า อี ซี ยู จะควบคุมการทำงานของคลัตช์และเบรก โดยอาศัยข้อมูลเหล่านี้ไปควบคุมในการเปลี่ยนเกียร์ แล้ววันนี้เรามาดูกันว่า ห้า ข้อดีที่เกียร์อิเล็กทรอนิกส์มีดีกว่าเกียร์อัตโนมัติ หนึ่ง ผู้ขับขี่เลือกเทคนิคการขับขี่ได้ เกียร์อิเล็กทรอนิกส์ อี ซี ยู เลือกขับขี่ได้สองแบบ เรียกว่าขับขี่แบบธรรมดา และขับขี่แบบเพิ่มกำลัง ผู้ขับขี่สามารถเลือกแบบให้เหมาะสมที่สุดในแต่ละภาวะได้อย่างง่ายดาย เพียงแต่กดสวิตช์เลือกแบบขับเท่านั้น สอง ลดการกระตุกขณะเปลี่ยนเกียร์ เพราะว่า อี ซี ยู จะควบคุมจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ให้สูงขึ้นต่ำลง และล็อกคลัตช์ให้ทำงานไปตามสภาพการขับขี่ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ จึงทำให้การเปลี่ยนเกียร์มีอาการกระตุกน้อยลง สาม ลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะว่า อี ซี ยู ควบคุมเกียร์ให้เปลี่ยนขึ้นสูงต่ำลงตามสภาพการขับขี่ และล็อกคลัตช์สามารถทำงานได้ในช่วงความเร็วต่ำ จึงทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง สี่ การวิเคราะห์ปัญหาและบันทึกความจำด้วยตัวเอง อี ซี ยู วิเคราะห์ปัญหาได้เอง โดยเครื่องมือจะบันทึกข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลที่บันทึกนี้สามารถนำไปใช้ช่วยช่างค้นหาข้อบกพร่องได้ด้วย ห้า ระบบป้องกันการผิดพลาด อี ซี ยู มีระบบป้องกันความผิดพลาดสำรองอยู่ เพื่อสามารถทำการขับขี่ต่อไปได้ แม้ในกรณีระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์เกิดข้อบกพร่องขึ้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่